ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะสินค้าที่ผลิตจากฮ่องกงและจีน ข่าวนี้อาจจะทำให้คุณปวดหัวได้ครับ เพราะตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา สหรัฐได้ออกกฎหมายใหม่ ที่ปฏิเสธการยกเว้นภาษีขาเข้า และเพิ่มภาษีไปอีก 10%สำหรับสินค้าที่ผลิตมาจากจีนและฮ่องกง แต่ผ่านไปได้แค่ 7 วัน กฎหมายนี้ก็ถูกยกเลิกครับ แล้วเราควรจะจัดการอย่างไรกับความไม่แน่นอนนี้ ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ เอาละครับ มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกัน ก่อนวันที่ 1 กุมภาใครที่ส่งสินค้าจากจีนและฮ่องกงที่มีมูลค่าสินค้าไม่เกิน 800 US ดอลลาร์ ไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า นี่คือสิทธิ์ de minimis ที่ทุกคนใช้มาตลอด พอหลังวันที่ 1 กุมภาสหรัฐประกาศยกเลิกกฎ de minimis สำหรับสินค้าจีนและฮ่องกงทำให้สินค้าที่ไม่เคยเสียภาษีต้องกลับมาเสียภาษีเพิ่ม 10%พอมาถึงวันที่ 7 กุมภาทางสหรัฐอเมริกาเกิดเปลี่ยนใจ คืนสถานะ de minimis อีกครั้ง หมายความว่าสินค้าจากจีนและฮ่องกงมูลค่าต่ำกว่า 800 US ดอลลาร์ไม่ต้องเสียภาษีอีกครั้ง แต่ถ้าเป็นสินค้าที่มูลค่าเกินจากนี้ยังต้องเสียภาษี 10%เหมือนเดิม แล้วผู้ส่งออกไทยล่ะจะต้องทำยังไง ทาง SME Shipping ขอแนะนำว่าก่อนการจัดส่งให้เช็ค HS Code ให้ครบ ไม่ว่าจะส่งจากไหน ถ้าสินค้าผลิตในจีนและฮ่องกง ต้องกรอก HS Code 10 หลักให้ถูกต้องสำหรับสินค้าสิ่งทอเสื้อผ้า ถ้าขายเชิงพาณิชย์ อย่าลืมรหัสประจำตัวผู้ผลิตหรือ MID ถ้าผู้รับเป็นผู้จ่ายภาษีนำเข้า ก็ให้ระบุ US Tax ID ของผู้รับ เพื่อให้เคลียร์สินค้าออกจากศุลกากรได้ไวขึ้น เรื่องนี้นะครับแสดงให้เห็นว่านโยบายภาษีของสหรัฐอเมริกาในยุคของทรัมป์เปลี่ยนแปลงได้เร็วมาก ธุรกิจที่ส่งออกไปอเมริกาต้องเตรียมตัวให้ดี และติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ถ้าคุณยังสงสัยว่าจะต้องจัดเตรียมเอกสารอะไรบ้าง หรือจะส่งออกอย่างไรไม่ให้มีปัญหาเรื่องภาษี โทรมาติดต่อได้ที่ SME Shipping เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง SME Shipping Thailand แล้วมาพบกันใหม่นะครับ บาย